สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาอยู่กับพวกเราอีกแล้วนะคะ ในรายการ V Group V Care นะคะกริชาณัฐวดีบุญธรรมค่ะ
ครับผมวีรยุทธ์ผันไปจิตนะครับครูฝึกประจำศูนย์บริการ V Group Honda Car ครับ
ค่ะ วันนี้พวกเราสองคนนะคะ มาแนะนำท่านั่งที่ถูกต้องค่ะ
ได้เลยครับวันนี้เราก็จะมากับเจ้า All New Civic นะครับวันนี้ก็จะมาอธิบายนะครับถึงการนั่งที่ถูกวิธีนะครับเพื่อลดอาการเมื่อยล้านะครับและการมองที่ชัดเจนในการขับขี่นั่นเองนะครับ
อืม
นั้นเราไปดูที่ตัวรถกันเลยนะครับ
ได้ค่ะ
เชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ
สำหรับนะครับการนั่งนะครับ ที่ถูกวิธีนะครับในการขับขี่นะครับเราจะมีด้วยกัน6ขั้นตอนด้วยกันนะครับขั้นตอนที่1นะครับ การปรับเบาะนั่งนะครับเบาะนั่งให้ก้นนะครับแนบสนิทกับตัวเบาะนะครับให้แนบสนิทกับตัวเบาะนะครับ ในการปรับเบาะนะครับที่เสร็จแล้วนะครับก็ทำการ ปรับขานะครับตัวขานะครับข้างซ้ายนะครับให้เหยียบตรงแป้นเหยียบนะครับ ขาขวานะครับให้ทดสอบเหยียบเบรกดูนะครับโดยข้อศอกโดยเข่าของเราจะงอเล็กน้อยนะครับเหยียบตรงแป้นเบรกนะครับหรือคันเร่งนะครับเพื่อให้การเบรกนะครับได้มีประสิทธิภาพเต็มที่นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับในการปรับ พนักพิงหลัง นะครับ สามารถปรับได้นะครับตามสรีระของเรานะครับให้เหมาะสมนะครับไม่เอนมากเกินไปนะครับหรือ เอนมาข้างหน้ามากเกินไปนะครับหรือด้านหลังมากเกินไปนั่นเองนะครับ ใช้แขนนะครับวัดระยะนะครับพวงมาลัยโดยให้แขนตึงนะครับ นี้ทำการวัดนะครับให้นะครับข้อศอก นะครับงอเล็กน้อยนะครับ โดยการปรับนะครับ สามารถจับพวงมาลัยได้นะครับข้างซ้ายนะครับที่9นาฬิกานะครับข้างขวาอยู่ที่3นาฬิกานั่นเองนะครับหรือแบบที่2นะครับ ข้างซ้าย10นาฬิกานะครับหรือข้างขวา2นาฬิกานั่นเองนะครับเป็นการจับพวงมาลัยที่ถูกวิธีทั้ง2แบบนะครับ พนักพิงศีรษะนะครับ ให้เช็คโดยใช้ใบหูของเรานะครับเป็นกึ่งกลางนะครับให้พอดีกับตัวพนักพิงนะครับ เพื่อลดแรงกระแทกเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินหรือว่าเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับกระจกมองหลังนั่นเองนะครับ สามารถปรับได้นะครับตามสรีระของเรานะครับให้มองเห็นด้านหลังให้มากที่สุดนะครับ โอเคนะครับส่วนกระจกมองข้างนะครับซ้ายหรือขวานะครับ เราก็สามารถปรับได้นะครับโดยแบ่งเป็น4ส่วนนะครับส่วนแรกนะครับให้เห็นตัวรถนะครับอีก3ส่วนนะครับเราก็จะมองเห็นด้านข้างให้มากที่สุดนะครับ นะครับอุปกรณ์สำคัญขั้นตอนที่6นะครับ เข็มขัดนิรภัยนั่นเองนะครับ ก่อนคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับต้องตรวจเช็คก่อนนะครับว่าทำงานปกติหรือเปล่าโดยนะครับการกระตุกแรงๆนะครับ นะครับถ้ากระตุกแล้วมีเสียงดังนะครับหรือล็อก ก็แสดงว่าเข็มขัดนิรภัยของเราเนี่ยใช้งานได้ปกตินั่นเองนะครับ ทำการคาดนะครับโดยเบลด้านบนนะครับให้ผ่านหัวไหล่ออกมานะครับ ส่วนข้างล่างนะครับให้ผ่านกระดูกเชิงกรานนั่นเองนะครับเพราะว่ากระดูกเชิงกรานเนี่ยเป็นอวัยวะที่แข็งแรงที่สุดนะครับในการรับแรงกระแทกนะเมื่อเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนั่นเองนะครับครับสำหรับการจัดท่านั่งที่ถูกวิธีนะครับ ก็มีประโยชน์ต่อการใช้รถนะครับเพื่อลดความเมื่อยล้าของผู้ขับขี่เองนะครับและทัศนวิสัยในการมองที่ชัดเจนนะครับ
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนกับทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้พวกหนูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ